ค่ะทุกคนอยู่กับUngaaChannel อีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นคอนเทนต์ที่เรารอคอยมานานมาก ก็คือคอนเทนต์ comeback ของน้องๆ Treasure ก็คือ YG ประกาศว่าจะ comeback ตั้งแต่วันที่ 1 มกราก็คือ Happy New Year เรา แต่ว่าปักวันก็คือ 15 กุมภาก็คือวันนี้นะคะ ด้วย The Second Step Chapter 1 เนาะปล่อยเพลงออกมาวันนี้ 15 กุมภาเวลา 16 นาฬิกาตามเวลาไทยเนาะ ก็สำหรับเพลง title ของ Chapter 1 เนาะก็เป็นเพลงชื่อว่าจิกจิน ก็คือใน Chapter 1 ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 4 เพลง ก็คือมีเพลง title ชื่อว่าจิกจิน มีน้องยู มีน้องดาราลิ แล้วก็มีน้อง It's Okay ก็โดยทั้ง 4 เพลงก็มีน้องๆนะคะ member ในวงได้ร่วมกันแต่งทุกเพลงเลยสำหรับเพลงจิกจินณขณะเวลานี้นะคะทาง YG เนาะได้ลงมาแล้ว 78 นาที ก็ตีเป็น 1 ชั่วโมงกับ 18 นาที ตอนนี้นะคะยอดวิวอยู่ที่ 320,000 กับ 17 วิว ทางเราก็คืนนี้ก็น่าจะช่วยกันปั่นวิวให้ภายใน 24 ชั่วโมงได้เยอะที่สุด ทำลายสถิติเก่าๆของทำลายสถิติเก่าของThe Second เอ้ย The First Step เนาะเดี๋ยวเราไปดู MV นี้พร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ
잡힐 듯 잡히지 않는 신기루 같아 넌. 월화수목금토일 네 생각에 난 미쳐가. I'm addicted to your love. I'm on fire. 불붙은 이 감정 멈출 순 없어. 깊게 빠져 천천히 네 안에 잠기고 싶어. 이건 중독이야. I just can't get enough. 난 너를 향해 답은 전부 all in 헤어날 수 없는 끌림.
พ่อ
You're the one 기다려왔어. 바라볼수록 아름다워. You're the sun 가릴 수 없어. 두 눈이 멀어도
โอ้ยได้ยินเสียงวุ้นแบบนี้สักที
너에게로 직진 직진. 너에게로 직진 직진.
Yo, 너에게로 직진. 사랑에 미친 다른 녀석들은 싹 다 비키.
โอ้ยลูกหล่อจังเลย
동해 번쩍 나타나는 반쪽 그 눈부신 웃음에 홀려.
난 여느 기치와는 다른 헛디디지 않는 발걸음. 이미 정답은 넌 정해져 어쩔 수 없잖아. 그냥 직진 No rules no 지침. 내 감정의 기름은 부 심장의 진은 더 bulletproof.
I'm on fire. 불붙은 이 감정 멈출 순 없어. 깊게 빠져
เออก็ MV เพลงแหละ
네 안에 잠 기고 싶 어. 이건 중독이야. I just can't get enough. 난 너를 향해 diving 전부 all in 헤어날 수 없는 끌림.
อื้อหื อ
You're the one 기다려왔어. 바라볼수록 아름다워. You're the sun 가릴 수 없어. 두 눈이 멀어도 너에게로 직진 직진 너에게로 직진 직진. Can nobody see us?
โอ้
우린 하 늘 위 로 본 능만 일깨워 이성은 저 뒤로.
ยเสียงมาชีท่อนนี้ อือหือ
We gon' ride 소리쳐 지구 끝까지 들리게. 내 손 꽉 잡 아 no turning back.
เขาหล่อกันไปไหน ก่อน
너에게로 직진. 너에게로 직진. 너에게로 직진.
อืม Oh my god พอแจกู ก็จบไปแล้วสำหรับน้องจิกจี ใช่ไหมก็ อู้หูก็คือแบบจังหวะมันไม่ได้หนักเหมือนน้องอืมเนาะแต่ว่ามันเป็นจังหวะที่สำหรับความรู้สึกเรานะก็คือมันหนักแต่ว่ามันฟังได้เรื่อยๆมันมีความ ช้าสลับไวช้าสลับไวมันให้ความรู้สึกว่าแบบ มันไม่ได้หนักหูคนฟังจนเกินไปอ่ะเออสำหรับเรานะเรารู้สึกว่าโอเคก็สำหรับตัว MV ของในความคิดเราก็คือ เด็กๆโตกันมาก หล่อ <laughs> หล่อขึ้นมากหล่อหล่อแบบหล่อ หล่อแบบหล่อแบบตะโกน ก็สมกับที่ YG ได้บอกไว้ว่า MV นี้นะคะสร้างกว่า กี่ล้านวอนนะเยอะมากใช่ไหมตีเป็นไทยก็แบบ50ล้านหรือเปล่าหรือว่า15ล้านนะอะไรสักอย่างนี่แหละแต่ว่าจำได้ว่าหลัก10ล้านอะเออก็คือแบบเออมันก็คุ้มแต่ว่า มันไปเยอะเยอะตรงรถเหรอรถออกมาแป๊บเดียวเองนะแล้วคือ เราฟังใช่ไหมเราฟังจาก Official ของ Treasure เนาะก็คือมันจะแปลเป็นภาษาอังกฤษแล้วเราไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษขนาดนั้น <laughs> เราก็เลยไม่รู้ว่าความหมายแท้จริงมันเป็นยังไงนะคะแต่สำหรับที่เราฟังแล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันโอเคนะมัน ฟัง ตอนแรกที่ teaser ออกมาหรือว่า เป็นท่อน spoil ของแต่ละคนใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าเออ beat มันน่าจะหนักอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นลีล่าของเกาหลีใช่ไหมเคยบอกว่า มันให้ความรู้สึกเหมือนเป็นน้องอืมสอง แต่สำหรับเราคิดว่าน้องอืมอ่ะ beat หนักกว่า beat หนักกว่าตัว 직진 ก็คือ 직진 ยังพอฟังแบบ ฟังได้ฟังหลายรอบได้อ่ะฟังแล้วมันไม่แบบ เหมือนโดนไฟช็อตแบบน้องอืมอ่ะ ก็สำหรับเราก็ถือว่าโอเคนะคือแบบ โอ๊ยตกคนนอกด้อมได้เยอะแน่ๆอ่ะสำหรับเราแล้วอ่ะก็คือแบบ อ้าวเพลงมันติดหัวเนาะว่าไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็มาหนึ่งเจนสี่นะคะจะกลับมาทวงบัลลังก์แล้ว เตรียมตัวไว้ให้ดีเอาละคิงไว้ก่อน เก็บเศษหน้าไม่ทันแน่เลยเราแต่ว่าไม่ได้นะคะมันต้องเป็นอย่างนั้นแน่นอนอยู่แล้วว่าน้องๆ TREASURE จะคว้าทุก ก็เรียกว่าเราจะมาเอา first win ให้น้องๆ TREASURE ไปด้วยกัน ก็ สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูโดยที่ไม่มีสาระอะไรเลยก็คือแค่มาให้เห็นว่า ก็นะอะไรอย่างเงี้ยก็มาเหมือนมาดู MV ด้วยกันเนาะก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะขอบคุณน้องๆ TREASURE ที่ comeback สักทีแล้วก็ขอขอบคุณคนดูทุกคนนะคะที่มาดูเราทางที่ไม่มีสาระอะไรเลยนะคะก็สำหรับวันนี้ก็ต้องฝากกดไลค์ค่ะกดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าเนาะบ๊ายบายฝากติดตามน้องๆ TREASURE ด้วยนะคะ